สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่30เดือนมกราคมปีพุทธศักราช2567นะครับ คุณเปลวให้ชื่อว่ามวยล้มต้องล้างประเทศ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณเปลวบอกว่าวันนี้ขัดข้องทางสุขภาพนิดหน่อยนะครับไทยโพสต์เนี่ยเขาส่งไปพิมพ์เรียบร้อยแล้วไอ้ผมเองก็เพิ่งจะได้นั่งจิ้มคอมคุยก็เลยตกรถไม่มีให้อ่านกันในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ ก็มาอาศัยนี่แหละครับเกาะเว็บเข้าไปพอให้รู้ว่ายูฮูผมยังอยู่ดีอยู่กันแล้วกันนะครับ ปัญหาโลกทั้งไกลบ้านและก็ใกล้บ้านเราระยะนี้เนี่ยค่อนข้างจะเคี่ยวและก็ข้นเหลือเกิน สนใจติดตามกันไปบ้างก็ดีนะครับเพราะแม้ว่าไทยเราจะไม่เกี่ยวกับเขาหรอกครับ แต่ถึงจุดหนึ่งทั้งเราและเขาเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวอยู่ดีในฐานะที่อยู่บนผิวโลกใบเดียวกัน นายกเศรษฐาที่ เห็นไปจับมือกับผู้นำประเทศนั้นบ้างประเทศนี้บ้างตามเวทีต่างๆเนี่ยอันนั้นแค่บทของคนรับแขกนะครับ แต่ว่าคนทำงานทั้งคนแก้ปัญหาคนประสานงานประสานงานและสานสัมพันธ์งานหนักงานเบางานหลัก แทบไม่ต้องหลับต้องนอนเนี่ยก็คือคนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ปานปรีพหิทธานุกรซึ่งดูภายนอกจะเหมือนกับชิวๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เข้ามานี่ต้องเรียกว่าเป็นหัวไม่วางหางไม่เว้นหากแต่เรื่องระหว่างประเทศเนี่ยจะนำมาพูดจาหาแสงมันก็ไม่ควรเท่านั้นแหละครับ งานต่างประเทศยุคนี้เนี่ยนะครับ คนไม่จำเป็นต้องพูดมากแต่ให้งานมันพูดฉะนั้นที่เห็นว่าหัวกระไดประเทศไม่แห้งช่วงนี้เนี่ยนะครับ หลายเรื่องจะมีผลบวกกับไทยจะบอกว่าโชคช่วยหรือชะตาเมืองอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่แน่ๆนะครับ คือการทำงานเนี่ยต้องใช้คำว่าหนักมาก ของคนกระทรวงการต่างประเทศและก็รัฐมนตรีปานปรี ไทยกับจีนตั้งแต่1 มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วนะครับหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเนี่ยบินมาลงนามความตกลงด้วยตนเองกับรัฐมนตรีปานปรี และเวลาเดียวกันเนี่ย เจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐก็มาด้วย พลเรือเอกอนงค์พันเอี่ยมผบ.ทร.หรือผู้บัญชาการทหารเรือ บอกว่าเรือหลวงสุโขทัยที่จมเนี่ยไทยไม่ต้องเปลืองงบประมาณเพื่อจ้างกู้ขึ้นมาแล้วนะครับสหรัฐจะช่วยลงไปสำรวจให้ศึกษาข้อมูลแล้วก็สาเหตุให้ทั้งหมดเลย พร้อมกับนำอาวุธในเรือเนี่ยขึ้นมาโดยที่ไทยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเห็นไหมครับ เห็นไหมครับในความที่ไทยเนี่ยเป็นแดนกลางทางสันติสุขและก็สันติภาพของมนุษยชาติไทยก็เลยเป็นที่รักของนานาประเทศเขา พวกเราชาวไทยเนี่ยต้องช่วยการรักษาตรงนี้เอาไว้นะครับอย่าไปฝักฝ่ายอย่าไปขายชาติแล้วไทยเราจะได้ไปรุ่งแล้วก็ไปรอดนะครับ ผมเชื่อจิตเดิมแท้ของคนไทยเราทุกคน ยามปกติก็ว่าไปเถอะครับ แต่เมื่อถึงจุดวัดใจไทยทุกคนต้องเอาชาติ1,000,000%นะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครอยากจะแบ่งสีใครอยากจะแบ่งข้างอยากจะเป็นกาลีบ้านอยากจะเป็นกาลีเมืองก็ปลดปล่อยกันได้ตามสบายนะครับเพราะว่ายังมีเวลาให้หาแสงอีกพอสมควรทีเดียว แต่ว่ากลางปีเป็นต้นไปเนี่ยคงต้องหยุดแล้วครับเพื่อชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยจะได้เดินหน้าเต็มสูบเอาอย่างนี้นะครับทั้งคนในสภาและก็คนนอกสภา เรื่องบ้านเมืองเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ผมห่วงแต่พี่ศรีนักร้องของผมเท่านั้นแหละครับ เพราะว่านับจากวันที่ซันตาคลอสเอาถุงเงิน 500,000 มาแขวนแตะเอียให้พี่ศรีถึงรั้วหน้าบ้านแล้วก็ต้องวิ่งตูดบานหนีตำรวจเนี่ยนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้พี่ศรีนักร้องที่ไม่เคยหนีไมค์กลายเป็นพี่ศรีนักร้องหนีไมค์ไปซะแล้ว เห็นแต่เป็นฝ่ายแฉรุกไล่คนอื่นมาตลอดแต่เรื่องนี้เนี่ยตัวพี่ศรีเองก็บอกว่าผมถูกกลั่นแกล้งนะครับเมื่อถูกกลั่นแกล้งก็ไม่ต้องกบดานจำศีลแล้วครับออกมาแฉโต้ตำรวจอธิบดีกรมการข้าวเขาบ้างสิครับ โต้เขาบ้างว่าที่กล่าวหาพี่ศรีว่าตบทรัพย์แลกกับการไม่ร้อง 1,500,000 บาทเนี่ยมันไม่จริง เป็นการเข้าใจผิดนะผมมาสั่งผัดไทยผ่านไลน์แมนเอาไว้เห็นห่อแขวนอยู่หน้าบ้านผมก็เลยเข้าใจว่าไลน์แมนเนี่ยเอามาส่งเลยให้เมียเนี่ยไปหยิบเอามาพอเปิดจะกินไอ้ย่า ผัดไทยไส้แบงค์พันทีนี้ด้วยความที่ผมเนี่ยกลัวศีลข้ออทินนาทานของผมเนี่ยมันจะขาดยังไงล่ะครับผมก็เลยโยนทิ้งไป ด้วยความรู้สึกขยะแขยงนะครับไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยสงสัยว่าจะมีคนวางแผนมากำจัดผมหรือเปล่า เนี่ยครับพี่ศรี เพิ่งสึกออกมาเนี่ยกลัวอาบัติก็ต้องออกมาปลงอาบัติด้วยการแจกแจงความจริงสู้เข้าไปสิครับ หลบหน้าหลบหัวแบบนี้เท่ากับว่าพี่ศรีเนี่ยสารภาพด้วยจำนวนต่อหลักฐานนะครับ ไอ้ประเด็นที่บอกว่าไม่รู้ว่าถุงอะไรใครเอามาแขวนหน้าบ้านเนี่ยอันนี้มันฟังไม่ขึ้นนะครับ ในฐานะนักร้องผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอยากจะถามเหลือเกินสมมุตินะครับ สมมุติถ้าเกิดมีใครเอาถุงมาแขวนไว้หน้าบ้าน จะด้วยสถานภาพนักร้องมือวางอันดับหนึ่งผู้มีโจทย์รอบตัวและไม่เอะใจบ้างเลยเหรอครับว่ามันจะเป็นระเบิดหรือเปล่า การที่ให้เมียไปหยิบเอามาเนี่ยบ่งบอกนะครับว่าพี่ศรีเนี่ยรู้ที่มาที่ไปของถุงใบนั้นเลยมั่นใจว่าไม่เป็นการส่งเมียไปเสี่ยงตูมแล้วตายแน่ๆอันดับที่2เนี่ยนะครับ ด้วยความที่พี่ศรีเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ช่ำชองพอเห็นถุงซึ่งไม่รู้ที่มาที่ไปพี่ศรีก็ต้องถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อนแน่ๆแหละครับแล้วก็ต้องเรียกพวกนักข่าวเนี่ยมาดูกัน แต่พี่ศรีไม่ทำครับกลับละเลยไอ้สิ่งที่ควรจะต้องทำไปซะอย่างนั้นแหละ อันดับที่3เนี่ยนะครับ พี่ศรีต้องโทรแจ้งตำรวจครับว่ามีมือลึกลับใครที่ไหนก็ไม่รู้เอาถุงน่าสงสัยมาแขวนเอาไว้หน้าบ้าน แล้วให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาส่งมือชำนาญการมาตรวจพิสูจน์เป็นการด่วนเลยแต่พี่ศรีก็ไม่แจ้งประหนึ่งว่านั่งทางในรู้แล้วเห็นแล้วว่าถุงอะไรใครเอามาแขวนจึงไม่บอกใครนอกจากบอกเมียเท่านั้นแหละครับ ไอ้เหล่านี้เนี่ย ถ้าพี่ศรีเงียบฉี่เลยผมเกรงว่าแฟนคลับพี่ศรีเขาจะเขวเอานะครับ ทีนี้มันมีอยู่ประเด็นหนึ่ง ที่แฟนๆของพี่ศรีเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตกัน ประเด็นเรื่องถ้าอธิบดีกรมการข้าวไม่ได้ทำผิด แล้วจ่ายเงินทำไมครับ คือถ้ามองในมุมฉาบฉวยเนี่ยนะครับ ประเด็นนี้เนี่ยมันมีเหตุผลให้ต้องสงสัยกัน เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็อธิบายรายละเอียดขั้นตอนเอาไว้อย่างนี้นะครับ บอกว่าจากพฤติกรรมการจ่ายเงินเนี่ยสะท้อนว่าไม่ได้อยากจ่ายจริง แต่ต้องจ่ายเพื่อจับขบวนการนี้ด้วยการเรียกเงินสรุปตัวเลขกันที่ 1,500,000 บาท ก่อนที่จะเรียกเงินรอบแรกจำนวน 300,000 บาท ซึ่งทางอธิบดีเนี่ยจ่ายให้ก่อน 50,000 บาท แล้วหลังจากนั้นก็เรียกอีก 100,000 บาทแต่จ่ายให้เพียง 10,000 บาทรอบที่3เนี่ยเรียกเงินส่วนที่ยังค้างอยู่ ทางอธิบดีจ่ายให้ไป 100,000 บาทและรอบสุดท้ายเรียกเงินส่วนที่เหลืออีก 1,340,000 บาท แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการตลบหลังซ้อนแผนเอาเงินไปแขวนหน้าบ้านในศรีสุวรรณ 500,000 บาทก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะแสดงตัวจับกุม สรุปคืออย่างนี้ครับ สรุปคือทางอธิบดีเนี่ยนำเรื่องที่ถูกตบทรัพย์เนี่ยไปแจ้งตำรวจเพื่อให้ได้หลักฐานชัดก็เลยวางแผนร่วมกันโดยจ่ายเงินเพื่อเก็บหลักฐานเอาไว้มัดตัวพี่ศรีนั่นแหละครับนี่คือคำตอบจากข้อสงสัยที่ว่าถ้าไม่ได้ทำผิดแล้วจ่ายไปทำไม ที่น่าสนใจติดตาม ว่าตำรวจพูดจริงแล้วทำจริงหรือไม่เนี่ยก็อยู่ตรงที่พลตำรวจตรีจรุงเกียรติให้สัมภาษณ์นี่แหละครับ พลตำรวจตรีจรุงเกียรติเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ไม่จบแค่คดีของอธิบดีกรมการข้าวเท่านั้นนะครับเพราะมาดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายหน่วยงานเข้าข่ายเจอแบบเดียวกันนี้ ชุดสืบสวนเนี่ยพบข้อมูลว่ากลุ่มของนายศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยเรียกรับเงินจำนวน100 ล้านบาท แต่ว่าต่อรองเหลือ80 ล้านบาทหรือ8 กิโลกิโลละล้านนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการจ่ายเงินตามที่เรียกเอาไว้ตอนนี้ชุดสืบสวนเนี่ยกำลังขยายผลอยู่ และนอกจากนี้ครับยังเชื่อว่าแก๊งตบทรัพย์แก๊งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่3คนเท่านั้นนะครับที่ถูกจับแต่มีปลาใหญ่ร่วมอยู่ด้วยตอนนี้ตำรวจกำลังรอดูว่าปลาใหญ่เนี่ยจะเอายังไง ยืนยันว่าเมื่อปปป.ร่วมกับปปท.ปปง.และก็ปปช.เอาจริงแน่นอนครับ ส่วนแนวทางในการสอบสวนตอนนี้ยังพบได้ว่าน่าจะมีอีกอย่างน้อยหนึ่งคนที่ทำหน้าที่ในการเสิร์ฟข้อมูลข้าราชการหรือเอกชนที่น่าสนใจให้กับแก๊งนี้ก่อนที่จะวางแผนเป็นขบวนการและแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน มีคนไปร้องเรียนก่อนแล้วก็มีคนประสาน แล้วก็ตามด้วยคนไปเคลียร์และจบที่คนรับเงิน นี่แหละครับเป็นคำพูดของตำรวจเขานะครับคุณเปลวบอกว่าแม่ฟังแล้วตื่นเต้นเร้าใจจริงๆนะครับว่าไอ้โม่งแดงที่อยู่เบื้องหลังขบวนการนักร้องตบทรัพย์เนี่ยมันเป็นใคร ก็หวังว่าจะไม่เหมือนกับคดีทลายแก๊งหมูเถื่อนนะครับเพราะว่าตอนขึ้นต้นก็ขึงขังขึงขังแบบนี้แหละครับแต่พอสาวถึงปลาตัวใหญ่ปุ๊บแน่เอาจริงแน่ถึงขั้นระบุอักษรย่อชื่อกันเลยแล้วเป็นยังไงล่ะครับ หมูเถื่อนนี่ถอดวิญญาณไปเกิดใหม่ตั้งนานแล้วนะครับปลาตัวใหญ่ที่ว่าเนี่ยไม่เห็นมีหมาตัวไหนสักตัวหนึ่งไปคาบมาให้เห็นเลยไม่มีเลย แก๊งนักร้องตบทรัพย์นี่ก็เหมือนกัน ก็หวังว่าสอบสวนกลาง หวังว่าปปป ปปทรวมทั้งปปงและก็ปปชเนี่ยจะได้เสิร์ฟแปะซะปลาตัวใหญ่ขึ้นโต๊ะสักทีหนึ่งนะครับไอ้ประเภทเหลือแต่ขี้กับก้างให้ประชาชนส่วนหัวกับหางและพุงเอาไปฟาดกันเรียบถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยไอ้แค่ปฏิรูปเนี่ยมันคงไม่พอแล้วครับมันจะต้องล้างกันทั้งประเทศเลยนะครับนั่นแหละครับไทยเราเนี่ยถึงจะเข้าสู่ยุคชาววิไลกันจริงๆสักทีหนึ่งนะครับ